3เหตุผลที่ออกกำลังกายแล้วไม่สำเร็จสักทีใครที่ติดปัญหาเรื่องนี้ให้ฟังคลิปนี้เลยค่ะแล้วเราจะได้ไปมีสุขภาพที่แข็งแรงมีหุ่นที่ดีไปด้วยกันนะคะข้อแรกเลยก็คือการที่เราขาดเป้าหมายค่ะเพื่อนๆสำคัญมากๆเลยนะเป้าหมายเนี่ยเหมือนกับเราได้ปักธงเอาไว้แล้วแล้วเราก็จะได้เดินไปที่เป้าหมายของเรานะคะถ้าหากว่าเราไม่มีเป้าหมายเหมือนเราขึ้นรถแท็กซี่แล้วไม่ได้บอกแท็กซี่ว่าเราจะไปไหนมันก็จะขับวนเวียนไปเรื่อยๆนะคะเสียตังค์เปล่าๆเสียเวลาเปล่าๆนั่นเองดังนั้นถ้าหากว่าเรามีเป้าหมายที่เป็นของเราด้วยนะเราจะต้องรู้สึกว่ามันสำคัญกับในชีวิตเราดังนั้นเป้าหมายแต่ละคนจะแตกต่างกันจะเพื่อลูกเราเพื่อสุขภาพเราเองเพื่อแฟนเราเพื่อการงานของเราอะไรก็ให้คิดเป็นของตัวเองมาเลยนะแล้วเวลาที่เราเจออุปสรรคอะกลับไปเจอเป้าหมายเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ว่ะฉันยอมไม่ได้เรามีเป้าหมายของเราอันเนี้ยมันจะทำให้ keep energy แล้วลุยต่อได้นั่นเองค่ะข้อที่2คือติดเรื่องของนี่เลยคือความคิดนะคะคิดว่าเราทำไม่ได้เพราะว่าเราเคยลองทำไปแล้วแล้วมันล้มเหลวมันเฟลก็เลยรู้สึกท้อแท้ในชีวิตโอ๊ยไม่เอาแล้วไม่ออกก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าน้ำอินมากเพราะว่าน้ำก็เจอแบบเหมือนกันนะคะแต่ข้อดีก็คือพอเรามีเป้าหมายเสร็จปุ๊บแม้ว่าเราเคยทำไปแล้วแล้วมันไม่ได้เนี่ยมันหลุดเป้าหมายเราไปเราก็จะฮึดกลับไปทำใหม่เพื่อให้ได้เป้าหมายของเรานั่นเองค่ะให้ทุกคนคิดแบบนี้เหมือนโทมัสเอวาเอดิสัน นั่นแหละคือเขาผลิตหลอดไฟประมาณสัก 11,000 ครั้งมั้งใช่ไหมจำไม่ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ล้มเหลวนะไอ้ 10,000 ครั้งที่ผ่านมาเขาแค่ค้นพบวิธีที่มันไม่ได้ผลเฉยๆเห็นไหมคะทุกคนเราก็เหมือนกันค่ะเราไม่ได้ล้มเหลวแต่ว่าไอ้ที่เราพยายามลดมาเรื่อยๆเนี่ยจะ10 ครั้ง100 ครั้ง1,000 ครั้งเนี่ยเราแค่ได้ทดลองวิธีที่มันไม่ได้เหมาะกับเรานั่นเองเนาะดังนั้นเราก็ควรที่จะหาวิธีใหม่ที่มันเหมาะกับเราแล้วก็ทำแล้วเรามีความสุขนะคะเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ย keep energy หรือ keep ความสามารถเพื่อที่จะลุยต่อสู้ต่อไปให้ถึงเป้าหมายของเราได้ข้อที่3อันนี้สำคัญมากทุกคนจะชอบติดเรื่องของอุปสรรคภายนอกปัจจัยภายนอกเช่นสถานที่ในการออกกำลังกายแล้วก็อุปกรณ์ในการออกกำลังกายซึ่งจริงๆแล้วแหละถ้า มันไม่จำเป็นเลยเพื่อนๆเอาจริงๆพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยวันนี้ห้องน้ำออกกำลังกายไม่ได้ช่างก็ยังทำงานตอกตุ้งตั้งตุ้งตั้งอยู่นะคะน้ำก็เลยเอาเสื่อมาออกกำลังกายในบ้านซะเลยเปิดคลิปที่เรารู้สึกว่าเราทำได้อะไรก็ได้ไม่ต้องมีอุปกรณ์มีแค่ตัวเราเอาจริงๆมันมีแค่ตัวเราเท่านั้นไม่มีเสื่อก็ยังสามารถออกกำลังกายได้เลยค่ะถ้าหากว่าเรามีอี3ข้อนี้นะคะทุกคนสามารถที่จะลดน้ำหนักได้มีสุขภาพที่แข็งแรงไปตามเป้าหมายของเราได้แน่นอนนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่อยากจะมีหุ่นที่ดีนะน้ำอยากแนะนำเลยเพื่อนๆลองคิดทบทวนดูว่าเอ๊ะเราขาดอะไรไปใน 1-3 ข้อนี้หรือเปล่าให้เราไปปรับปรุงและแก้ไขมันค่ะแล้วลุยไปสู่เป้าหมายด้วยกันนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้เนาะเดี๋ยวน้ำจะมาให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะเราจะได้มาลุยกันต่อแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงมีสุขภาพจิตที่ดีไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย